สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabby Tella กันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้ แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง อุบัติรักข้ามจักรวาล เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ นางเอกได้โทรคุยกับพระเอกในปี สองพันยี่สิบห้า อีกครั้ง เธอรู้แล้วว่าเขาคือใคร ทำไมต้องหลอกเธอด้วย พระเอกขอโทษนางเอกบอกเธอว่า เป็นเพราะเขาทำให้เธอต้องตาย แม้แต่ตอนนี้ที่เขาอยู่ ก็ยังตามหาตัวฆาตกรไม่เจอเลย หลังจากที่พระเอกนางเอกวางสายจากกัน ในหัวของพระเอก ก็ผุดความทรงจำหนึ่งขึ้นมา ป้ายหลุมศพของนางเอกตรงหน้า ได้หายไป กลับเป็นภาพที่นางเอกนอนอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง พระเอกรีบไปที่โรงพยาบาลแห่งนั้น เห็นนางเอกนอนอยู่ในนั้นจริงๆ หมอบอกให้เขาเตรียมใจ นางเอกอาจจะไม่ฟื้นขึ้นมาอีก พระเอกจับมือนางเอกพร้อมกับร้องไห้ ในที่สุด ผลลัพธ์ก็เปลี่ยนไปแล้ว อย่างน้อยครั้งนี้ เธอก็ยังมีชีวิตอยู่ งานแถลงข่าวที่ใกล้มาถึง พระเอกสั่งให้หนีหนิง พาเผยซินไปด้วย เขาอยากจับตาดูศัตรูหัวใจตลอดเวลา แต่ในตอนที่นั่งรถไปยังสถานที่แถลงข่าว นางเอกไปนั่งรถเผยซิน หนีหนิงก็ไปคันนั้น ปล่อยให้พระเอกขับรถไปคนเดียว เล่นเอาเขาเซ็งแทบบ้า สิงห์นั้นส่งข้อความขอหนิงหนิงคบเป็นแฟน แต่เธอยังไม่รับปากเขา พระเอกกับเผยซินขับรถไปเรื่อยๆ ใกล้จะถึงสถานที่นัดหมายแล้ว กลับพบว่ามีการปิดถนน เมื่อลงไปถาม ปรากฏว่าต้องรออีกหลายชั่วโมง ซี่หลินตามมาทีหลัง เธอลงมาบ่นพระเอก ทำไมไม่มีแผนสำรองรับมือ แล้วทีนี้จะทำยังไง จะไปถึงงานแถลงข่าวทันหรือเปล่า วันนี้ซีหลินมาเป็นตัวแทนพ่อในการแถลงข่าว เนื่องจากพ่อไม่สบาย พระเอกหันไปสั่งนางเอก บอกให้วันนี้ยกเลิกงานแถลงข่าวไปก่อน ค่อยแถลงในวันพรุ่งนี้ ร่วมกับงานอื่น จากนั้นทั้งหมดก็ไปหลบฝนที่โรงแรมแห่งหนึ่ง นางเอกยังคงเคืองพระเอก ที่เขาไม่บอกความจริงเรื่องที่เขาคือใคร พระเอกเห็นเผยซินคอยดูแลนางเอก เขารู้สึกไม่พอใจจึงเตือนอีกฝ่าย เผยซินกลับตอบว่า เขาไม่ได้คิดเป็นอื่นกับนางเอก เห็นเธอเป็นเพียงน้องสาวเท่านั้น แต่พระเอกไม่เชื่อ ซีหลินมาหาพระเอก เธอบอกว่าอีกไม่นาน พ่อจะส่งเธอไปต่างประเทศอีกแล้ว เพราะไม่อยากให้เธอแทรกกลางระหว่างพระเอกกับนางเอก ดังนั้นมีโอกาสเจอเขาในครั้งนี้ เธออยากจบความรู้สึกที่มีต่อเขา ซีหลินพาพระเอกไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง นางเอกมองตามทั้งสองคน เผยซินถามนางเอกว่า ไม่หึงหรอ นางเอกตอบว่าไม่ พระเอกทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยเสมอ นางเอกถามเขากลับ เรื่องที่เขามีผู้หญิงที่ชอบอยู่แล้ว จริงหรือเปล่า เขาตอบว่าจริง เขาชอบเธอ แต่เธอชอบคนอื่น ก็เลยไม่มีโอกาสได้บอก นางเอกรู้สึกว่า เผยซินกำลังแกล้งทำตัวเป็นพระเอก ซีหลินกับพระเอกเคลียร์ใจกัน เธอถามเขาว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบเธอ พระเอกตอบว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบ แต่เขาเห็นเธอเป็นเพียงลูกสาวของเพื่อนพ่อ และที่สำคัญ เขามีคนที่สำคัญกว่าต้องดูแล เขาชอบนางเอก นางเอกเป็นเหมือนดวงอาทิตย์ของเขา พาเขาขึ้นมาจากเหวลึก ซีหลินถามพระเอกว่าคบกันแล้วหรอ พระเอกตอบว่ายัง ตอนนี้ยังไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบแฟน แต่ความรักที่เขามีต่อนางเอก มันไม่เคยปลอม ขอบคุณที่เธอรักเขา แต่พอเถอะ ซีหลินเสียใจ เธอบอกพระเอกว่า ต่อจากนี้เธอจะไม่รักเขาอีก พระเอกบอกลาเธอ บอกให้เธอกลับไปพักผ่อน โจเหวยส่งคนร้ายมาทำร้ายนางเอกที่ห้องพัก เผยซินได้รับคำสั่งจากใครบางคนว่า เขาต้องทำให้นางเอกไว้ใจเขาให้ได้ ดังนั้น เขาจึงทำทีเป็นเข้าไปช่วยเหลือนางเอก แต่ปรากฏว่า คนที่อยู่ในห้องนั้น กลับเป็นหนีหนิง ส่วนนางเอก เธอรู้แผนการของโจเหวย เธอออกไปตามหาโจเหวย ล่อให้อีกฝ่ายออกมา โดยแผนการนี้ นางเอกกับพระเอกตกลงกันแล้ว เขาบอกเธอให้ระวังตัว และเขาจะอยู่ข้างหลังดูเธอตลอด และโจเหวยก็ติดกับดักจริง เขาดึงมีดออกมา คิดจะทำร้ายนางเอก พระเอกกับนีหนิงเขาปกป้อง โจเหวยถึงได้รู้ว่า ทั้งหมดล้วนเป็นแผนของพระเอก ทั้งยกเลิกงานแถลงข่าว ทั้งล่อเขามาที่โรงแรมแห่งนี้ นีหนิงบอกว่า ตั้งแต่แถลงข่าวสู่โลกภายนอก ล้วนเป็นเหยื่อที่ให้โจเหวยมาติดกับดักทั้งนั้น อีกฝ่ายจึงบอกพระเอกว่าอย่านิ่งนอนใจไป นี่มันแค่จุดเริ่มต้น โจเหวยถูกส่งตัวให้ตำรวจ พระเอกมาส่งนางเอกที่ห้อง แต่เธอกลับบอกเขาว่า วันนี้จะมีฝนดาวตกเพอร์เซียส คราวที่แล้วเธอพลาดไม่ได้ดู เลยไม่อยากพลาดเป็นครั้งที่สองอีก พระเอกเลยพานางเอกไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ที่นั่นมีหิ่งห้อยบินว่อนเต็มไปหมด พระเอกเล่าความจริงให้นางเอกฟังว่าเขาเป็นใคร และขอโทษที่เขาไม่ได้บอกเธอให้เร็วกว่านี้ เธอจะยอมรับเขาที่เป็นแบบนี้ได้ไหม นางเอกเดินเข้าไปจูบพระเอก เธอบอกเขาว่า เขาเองก็เป็นเหมือนแสงสว่างของเธอ เป็นพี่ชายเงียบขรึมที่อยู่ห้องใต้หลังคาคนนั้น ให้ความรู้สึกปลอดภัย ถึงแม้วันหนึ่งเขาจะจากไป และเธอไม่รู้จักชื่อเขาก็ตาม แต่เธอก็ได้กลับมาพบกับเขาอีกครั้ง เขาคอยช่วยเหลือเธอทุกอย่าง แม้ตอนแรก เธอจะมองว่าเขาเป็นพวกเสเพลไม่เอาไหน แต่พอถึงตอนที่เธอได้รับอันตราย เขาคือคนที่คอยมาปกป้องเป็นคนแรกเสมอ นางเอกบอกพระเอกว่าเธอชอบเขา พระเอกจึงคว้าตัวนางเอกเข้ามาจูบ พระเอกในปี สองพันยี่สิบห้า เขามาเฝ้านางเอกที่โรงพยาบาล ก่อนจะได้รับสายจากหนีหนิง เรื่องที่เขาให้เธอไปตรวจสอบ ตอนนี้รู้ผลแล้ว ฆาตกรคือเผยซิน ขับรถชนนางเอกจนทำให้เธอกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา พระเอกบอกว่าเขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับไทม์ไลน์ชีวิตของนางเอก ซึ่งไม่รู้เลยว่าจะทำให้ดีขึ้น หรือกลายเป็นวิกฤตมากกว่าเดิม ดังนั้นครั้งนี้เขาจะให้นางเอก เอาโทรศัพท์มิติคู่เครื่องนี้ให้พระเอก พระเอกนางเอกเปิดตัวคบกันอย่างเป็นทางการ เผยซินคิดกับตัวเอง นางเอกคงรู้แล้วว่า เขาไม่ใช่พี่ชายคนนั้นของเธอ ระหว่างที่ขับรถไปงานแถลงข่าว นางเอกคุยกับพระเอกเรื่องพ่อของเขา พระเอกกับพ่อไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ พระเอกไม่ค่อยชอบพ่อ เพราะพ่อไม่ยอมกลับบ้านมาเจอหน้าแม่เป็นครั้งสุดท้าย พ่อเอาแต่ติดงาน นางเอกบอกพระเอกว่า พ่อรักเขามากนะ พระเอกตอบว่าเขารู้ นอกจากนี้ พระเอกยังบอกนางเอกว่า เขามีของขวัญเตรียมไว้ให้เธอ หลังงานแถลงข่าวจบ นางเอกได้รับสายจากพระเอกในปี สองพันยี่สิบห้า เขาบอกเธอว่า พวกเราเปลี่ยนแปลงตอนจบได้ ในตอนนี้ปี สองพันยี่สิบห้า นางเอกยังไม่ตาย แค่สลบยังไม่ฟื้น นางเอกบอกเขาว่าอย่างนั้นก็ดี พวกเราพยายามกันต่อไป บางทีเธออาจจะฟื้นขึ้นมา นางเอกถามพระเอก แล้วเขาสบายดีไหม พระเอกตอบว่าดี ความจริงมีเรื่องสำคัญยิ่งกว่านั้น เขารู้แล้วว่า ฆาตกรคือใคร เป็นเผยซิน พระเอกบอกให้นางเอก เอามือถือเครื่องนี้ให้ตัวเขา แต่ในตอนนั้น เผยซินกำลังจะขับรถชนนางเอก โชคดีที่พระเอกโผล่มาซะก่อน เขาจึงได้หักพวงมาลัยหลบ พระเอกเห็นในมือของนางเอก มีมือถือเครื่องหนึ่ง เขาถามเธอว่า เป็นมือถือที่พ่อของเขาวิจัยไว้ใช่ไหม นางเอกตอบว่าใช่ พระเอกถามว่าปลายสายคือใคร เป็นพ่อของเขาหรือเปล่า นางเอกตอบว่าไม่ใช่ เป็นตัวเขาในอีกหนึ่งปีข้างหน้า เมื่อกี้เขาบอกให้เธอ มอบมือถือเครื่องนี้ให้เขา และยังบอกด้วยว่า ฆาตกรคือเผยซิน นางเอกระมัดระวังตัวมากขึ้นเวลาอยู่กับเผยซิน วันนี้เขาแอบเข้าห้องทำงานของนางเอก เมื่อถูกเธอจับได้ ก็บอกว่าเอาเกี๊ยวน้ำมาให้เธอ และยังบอกว่าเขาแอบชอบนางเอกมาโดยตลอด เธอคงรู้แล้วเรื่องที่เขาปลอมเป็นพี่ชายคนนั้น เป็นเพราะเขารักเธอ ก็เลยทำแบบนั้น นางเอกจึงพูดกับเขา ต่อไปอย่าทำแบบนั้นอีก คนที่เธอชอบ มีแค่พระเอกคนเดียว พระเอกนางเอกและหนีหนิง วางแผนตามหาตัว ผู้อยู่เบื้องหลังเผยซิน พระเอกทำทีเป็นนัดประชุม จากนั้นสืบหาสัญญาณควอนตัม มันปรากฏขึ้นในตึก เขาทำทีเป็นสั่งให้หนีหนิง ไปดูกล้องวงจรปิด ส่วนเผยซิน ตามหาสัญญาณในแต่ละชั้นทางบันไดหนีไฟ เผยซินเดินไปเจอนางเอก ซึ่งกำลังคุยโทรศัพท์กับใครบางคน เมื่อเห็น นางเอกทำทีเป็นหลบซ่อนมือถือ เขาจึงทักนางเอกว่า ตอนนี้เขากำลังเดินหาสัญญาณควอนตัม เหมือนมันจะอยู่ที่นางเอก เผยซินบอกว่า เรื่องนี้เขาจะไม่บอกพระเอก ในตอนนั้น พระเอกเดินมาพอดี นางเอกจึงขอตัว นางเอกเดินเข้าไปในห้องน้ำ เอามือถือใส่ซองกันน้ำแล้วซ่อนไว้ในนั้น ซ่อนเสร็จ นางเอกก็เดินจากไป เผยซินจึงปรากฏตัวเข้าไปหยิบมือถือเครื่องนั้นออกมา แล้วนำไปให้เจ้านายของเขา โดยที่ไม่รู้เลยว่า พระเอกได้แอบติดตั้งเครื่องติดตามไว้กับมือถือ พระเอกนางเอกและหนีหนิง มองดูสัญญาณติดตาม พวกเขารู้แล้วว่าผู้บงการเรื่องนี้คือใคร คนนั้นก็คือซีคุณ ยามเห็นมือถือ ซีคุณดีใจเป็นอย่างมาก ย้อนกลับไปปี สองพันสิบเอ็ด พ่อพระเอกบอกซีคุณ เรื่องที่เขาค้นพบควอนตัมสื่อสารข้ามมิติได้ ซีคุณจึงอยากใช้มือถือเครื่องนี้ในการสร้างความมั่งคั่ง แต่พ่อพระเอกไม่เห็นด้วย ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง จะมีเอฟเฟกต์ที่เรียกว่า ผีเสื้อขยับปีก พวกเราจะทำลายโลกใบนี้ไม่ได้ เมื่อสองคนมีความเห็นไม่ตรงกัน ซีคุณจึงคิดลงมือกับพ่อพระเอก เพื่อเอามือถือเครื่องนี้มา และในที่สุดมันก็มาอยู่ในมือของเขาจนได้ เขาจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่เขาอยากทำ จะกลับไปแก้ไขเรื่องราวในอดีต ทำให้ตัวเองมีความสุขมากกว่านี้ นางเอกถามพระเอก เขารู้ตั้งนานแล้วหรอว่าซีคุณคือคนร้าย พระเอกตอบว่าไม่หรอก ในตอนนั้นเขาแค่สงสัย จนเมื่อได้มีโอกาสคุยกับซีคุณ ถามเขาถึงเรื่องทดลองการสื่อสารเชิงควอนตัม บอกว่าหากมีปัญหาตรงไหนก็มาปรึกษาได้ พร้อมทุ่มเงิน ก่อนหน้านี้ เอ็ม ยู ตกอยู่ในวิกฤต ไม่เคยยื่นมือมาช่วย แต่พอได้ยินว่าจะเริ่มการทดลองเชิงควอนตัม เขาดูกระตือรือร้นผิดปกติ นางเอกจึงพูดขึ้นมา เธอจำได้ ก่อนหน้านี้ ในตอนที่ยังเด็ก พ่อของพระเอก เอามือถือมิติคู่มาให้เธอ บอกเธอว่า ตอนเที่ยงของวันนี้ในปีหน้า ให้ใช้มือถือเครื่องนี้ โทรหาเขาที บอกปลายสายว่า ห้ามบอกความลับเรื่องมือถือนี้กับใครเด็ดขาด นางเอกรับปาก และเธอก็ทำตามที่พูด โทรหาพ่อพระเอก แต่คนที่รับสายดันเป็นซีคุณ ดูท่าเรื่องทุกอย่างที่พวกเขาก่อกวนนางเอก คงเพราะรู้ว่ามือถือเครื่องนี้อยู่กับนางเอก พระเอกบอกว่าถึงเวลาพวกเราลงมือเอาคืนพวกเขาบ้างแล้ว พระเอกในปี สองพันยี่สิบห้า เขาได้รับข่าวร้าย หมอบอกว่า อวัยวะภายในของนางเอกล้มเหลว ไม่สามารถยื้อชีวิตเธอไว้ได้ นางเอกได้จากพระเอกไป พระเอกให้สิงหนานโทรหาตัวเขา เนื่องจากเขาไม่สามารถคุยกับตัวเองได้ สนามแม่เหล็กจะถูกรบกวน สิงหนานจึงโทรเตือนให้พระเอกคิดอย่างรอบคอบ ซีคุณจะใช้นางเอก มาบีบให้พระเอกมอบมือถือเครื่องนั้นให้ สุดท้าย เรื่องทุกอย่างจะวนกลับมาอยู่ที่เดิม คือนางเอกต้องตาย พระเอกคิดไม่ออกเลยว่า เขาจะทำยังไง ถึงจะหยุดเรื่องทุกอย่างไว้ได้ ดังนั้นเมื่อเจอนางเอก พระเอกเลยบอกเธอว่า เขาอยากส่งเธอไปอยู่เมืองนอก ไม่อยากให้มายุ่งเรื่องพวกนี้ เขาไม่อยากเห็นเธอตาย รอเขาจัดการเรื่องทุกอย่างให้เสร็จสิ้น แล้วเขาจะตามเธอไป นางเอกตอบตกลง เธอรู้ว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อเธอ พระเอกยังได้เตรียมพินัยกรรมไว้ให้นางเอกด้วย นางเอกจึงเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสจริงจัง แต่เธอยังไม่ค่อยรู้จักคำศัพท์มากนัก พระเอกจึงหลอกให้เธอเซ็นรับพินัยกรรมได้ง่าย วันต่อมา พระเอกกับนางเอกมาเดทกันที่ร้านหนังสือ ได้ฝากข้อความถึงกันในอนาคต ผ่านตู้โทรศัพท์ข้ามกาลเวลาตามคอนเซปต์ของร้าน รออีกหนึ่งปีข้างหน้า ถึงจะได้ฟัง ต่างฝ่ายต่างฝากข้อความร่ำลา เพราะคิดว่าตัวเองอาจต้องเผชิญหน้ากับความตาย ทางด้านสิงหนานกับหนีหนิง ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนยังคงคลุมเครือ หนีหนิงยังคงทำตัวเป็นหมาหยอกไก่ วันนี้เธอพาสิงหนานมาเปิดห้องที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เล่นเอาซะเขาทำตัวไม่ถูก ในตอนที่เธอไปอาบน้ำ เขาเลยกระดกไวน์จนหมดขวด ลดความกดดัน พระเอกชวนนางเอกมาฉลองวันเกิดให้เขาล่วงหน้า ก่อนที่เธอจะไปปารีส ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันทั้งคืน ทางด้านสิงหนาน เขาเมาจนจำไม่ได้ด้วยซ้ำ ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ทั้งสองคนไม่ได้ทำอะไรกัน พระเอกมาส่งนางเอกที่สนามบิน เขาให้สัญญากับเธอว่า หลังจบเรื่องทุกอย่างแล้ว จะรีบบินไปหา คนที่อยู่ในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่พระเอกอีกต่อไป แต่เป็นนางเอก จดหมายจากตู้โทรศัพท์ข้ามกาลเวลา ถูกส่งมาหานางเอก เธอนั่งอ่านมัน พร้อมกับร้องไห้ไปด้วย จากนั้นได้มาหาพระเอกที่สุสาน พระเอกเสียชีวิต หลังจากที่เขาไปส่งนางเอกที่สนามบิน แล้วกลับมาสืบเรื่องต่อ เขาถูกคนร้ายทุบหัวให้สลบ จากนั้นจุดไฟเผาเขาทั้งเป็น นี่มันไม่ควรเป็นบทสรุปของพวกเราเลย ย้อนกลับมาในปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากไปส่งนางเอก พระเอกอยู่ระหว่างทางไปโรงงาน เขาโทรศัพท์คุยกับซีคุณ ซีคุณสั่งเผยซิน ให้ง้างปากพระเอก บอกวิธีการใช้มือถือมิติคู่ และยังคิดฆ่าพระเอก ซีหลินได้ยินเข้า เธอจะโทรไปบอกพระเอก แต่เขากลับไม่รับสาย แน่นอนว่าเธอถูกพ่อจับได้ เธอบอกพ่อว่า ห้ามแตะต้องพระเอก หากพ่อทำอะไรเขา เธอจะตายให้ดู พ่อจึงกักบริเวณซีหลิน นีหนิงรู้ว่าชีวิตของเธอกำลังตกอยู่ในช่วงอันตราย เธอไม่อยากเสียเวลาอีกแล้ว จึงขอสิงหนานคบ ก่อนจะไปทำภารกิจตามที่พระเอกมอบหมายให้ นีหนิงตามพระเอกไป ส่วนสิงหนานเขารอรับโทรศัพท์จากอีกมิติหนึ่ง พระเอกมาพบซีคุณ ซีคุณบังคับให้พระเอกพูดว่า มือถือมิติเครื่องนี้ใช้ยังไง พระเอกไม่ยอมบอก ซีคุณจึงเอาชีวิตของนางเอกมาขู่ หากพระเอกไม่บอก เขาจะไปหานางเอก พระเอกจึงลังเล ทางด้านนางเอกนั้น เธอกำลังรอขึ้นเครื่อง และท่องคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสไปด้วย เจอคำหนึ่ง เธอรู้สึกคุ้นตาเป็นอย่างมาก มันแปลว่า ผู้รับผลประโยชน์ นางเอกจำได้ว่ามันอยู่ในเอกสารที่พระเอกให้เธอเซ็นก่อนหน้านี้ จึงพยายามติดต่อหาเขา แต่พระเอกไม่รับสาย ซีคุณขู่พระเอก ต่อให้พระเอกส่งนางเอกไปไกลแค่ไหน เขาก็จะตามหานางเอกให้เจอ ไม่มีอะไรที่เขาไม่กล้าทำ พระเอกจึงตอบตกลง เขายอมก็ได้ ซีคุณยื่นโทรศัพท์ของเขาให้พระเอก พระเอกจดรหัสผ่านลงในนั้น เป็นไปตามแผนที่เขาวางไว้กับนีหนิง นีหนิงให้พระเอกป้อนรหัสไวรัสเข้าไปในโทรศัพท์ซีคุณ เธอถึงจะมีโอกาสเอาหลักฐานการฟอกเงินของเขามาได้ พระเอกป้อนรหัสเสร็จก็คืนให้ซีคุณ ซีคุณลองเอารหัสผ่านของพระเอกไปพิมพ์ ปรากฏว่าโทรศัพท์กลับไม่ติด เขาคิดว่าพระเอกเล่นลูกไม้ พระเอกจึงบอกมือถือเครื่องนี้ต้องใช้ในตอนเที่ยงตรงเท่านั้น เพราะงั้นตอนนี้ติดต่อใครไม่ได้หรอก ซีคุณจึงทำได้แค่รอเวลา ส่วนหนีหนิงก็กำลังดาวน์โหลดเอาข้อมูลการฟอกเงินของซีคุณ สุดท้ายก็ทำสำเร็จ สิงหนานได้รับสายจากนางเอกในอีกมิติหนึ่ง แต่ยังไม่ได้คุยกัน สายก็ตัดไปซะก่อน ซีคุณรู้แล้วว่าถูกพระเอกหลอก เพราะมีคนโทรมาหาเขา บอกเขาว่ากุญแจเข้ารหัสของเขามันหลุดไปใช่หรือเปล่า ตอนนี้บัญชีประกอบการพวกนั้น ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะแล้ว ตำรวจเพิ่งมาถึงบริษัท บอกว่ามีคนฟ้องร้องพวกเราคดีฟอกเงิน ซีคุณรู้ได้ในทันทีว่า เป็นฝีมือของพระเอก เขาโมโหมาก ด่ากราดพระเอก สั่งลูกน้องทำร้ายพระเอก จนพระเอกสลบ และวางเพลิงสถานที่แห่งนั้น ซีคุณกลับมาขึ้นรถ รู้ว่าตัวเองรอดคดีได้ยาก จึงโทรหาเผยซิน แล้วบอกให้เขาไปเอาของบางอย่างในห้อง แล้วนำไปให้ซีหลิน ของพวกนั้นน่าจะพอให้ซีหลินใช้ชีวิตที่เหลือได้อย่างสุขสบาย เขายังฝากเผยซินให้ช่วยดูแลซีหลินแทนเขา จากนั้นก็ไปมอบตัว นางเอกรู้ว่าพระเอกกำลังตกอยู่ในอันตราย เธอจึงรีบไปรวมตัวกับสิงหนานและหนีหนิง แล้วมาหาพระเอกที่โรงงาน ตามหาตัวเขาจนพบพาส่งโรงพยาบาล โชคดีที่พระเอกรอดมาได้ นางเอกอยู่ดูแลพระเอกตลอด ในตอนที่ฟื้น เขาได้ขอโทษเธอ นางเอกบอกว่าไม่ต้องขอโทษ เธอรู้ที่เขาทำ เพราะอยากช่วยเธอ ลมปากผู้ชาย เหมือนผีหลอก เธอไม่กล้าเชื่อหรอก พระเอกอ้อนนางเอก เธอบอกให้เขารักษาตัวให้ดีๆเถอะ หลังพระเอกออกจากโรงพยาบาล แม้นางเอกจะบอกว่าไม่ได้โกรธ แต่เธอก็บึ้งตึงใส่เขา เพราะเรื่องที่เขาทำเอกสารยกมรดกให้เธอ เธอโมโหที่เขาทำเรื่องแบบนี้ โดยไม่ปรึกษาเธอ พระเอกพยายามง้อนางเอก บอกให้เธอใจเย็นๆ พระเอกง้อไม่นาน นางเอกก็ยอมคืนดีด้วย เพราะตัวเธอเองก็ไม่อยากเสียเวลามาทะเลาะกับเขาเหมือนกัน พวกเราเสียเวลากันมามากพอแล้ว ในอนาคตต่อให้ใครต้องจากไปก่อน เธอก็อยากให้คนที่เหลือเข้มแข็ง และมีชีวิตอยู่ต่อไป ไม่จมดิ่งอยู่กับอดีต พระเอกรับปากนางเอก ทั้งสองคนจูบกันและจับมือกันไว้แน่น